สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ FA ครับแล้วก็ liverpool ก็ถูกหยุดอยู่ที่รอบนี้นะครับ ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย liverpool เนี่ยไปได้ไกลกว่านี้นะครับแต่ซีซั่นนี้ก็มาจบลงตรงนี้คือถ้าดูการจับสลากเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทีมที่จับสลากแล้วก็มีโชคในการจับสลากมากที่สุดก็คือแมนซิตี้นะครับ ตั้งแต่เป๊ปมาคุมทีมเนี่ย การจับสลากของแมนซิตี้เนี่ย ก็จะออกมาแบบเป็นใจตลอดก็คือไม่เจอทีมแข็งเลยจนกระทั่งมาเจอรอบรองแล้วก็นัดชิงจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับส่วน liverpool เองเนี่ย ก็จะเจอสถานการณ์ที่ทำใจลำบากด้วยทรัพยากรนักเตะด้วย แล้วก็เมื่อเห็นรายชื่อนักเตะเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าโอเควะนาทีนี้เนี่ยเยเกนคล็อปเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับ คิดว่า จะชนะในเกมนี้ นะครับนี่คือหนึ่งมุมนะครับหรือ ต้องการให้นักเตะลงไปเล่นเพื่อเรียกจังหวะและความมั่นใจเพราะมันมีเกมที่จะเจอกับสเปอร์รออยู่นะครับ แล้ว ด้วยความตั้งใจว่าในเกมที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป้าสะอาดมา4เกมติดนะครับ โอเคใน FA ครับที่เจอทีมเด็กเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ การเจอแมนยูเนี่ยก็ถือว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจัดทีมอยู่ในระดับที่สมน้ำสมเนื้อกันนะครับก็คือแมนยูนี่เน้นแน่นะครับส่วน liverpool เนี่ย อ่านใจครอบลำบากมาก ความหวังว่าเกมนี้มันต้องมีสกอร์แล้วก็ไปยิงประตูทีมเยือนได้ด้วยก็ถือว่าโอเคเข้าเป้านะครับแล้วก็ฟอร์มนักเตะที่คาดหวังนะครับอย่าง FSM เนี่ยโอเคขาดมาเน่นะครับแต่ว่า ผลของการทำงานของ แนวรุกของเราที่เป็นตัวหลักที่ได้ลงสนามอย่างฟิมิโน่กับซาร่าเนี่ยก็ทำผลงานได้น่าพอใจนะครับแล้วก็เกมนี้คล็อปอาจจะรู้สึกว่าแคร์กับคำว่าศักดิ์ศรีนะครับก็เลย จัดผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเน้นนะครับ แต่ผมว่าน้ำหนักเนี่ยก็คือ เรียกความมั่นใจนะครับที่ถ้าจะให้นะแล้วก็2ก็คือเป็นการลองทีมก่อนที่จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันนี้นี่คือทัศนะผมนะ แล้วผมก็ หมายเหตุไว้ด้วยว่าผมจะจับตาใครก็คือจับตาเคอร์ติสโจนนะครับเตียโก้ ริสวิลเลียมเทรนต์ฟิมิโน่นะครับนี่คือหลักๆนะครับ ที่ตั้งใจที่จะดูเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ ในช่วง10นาทีแรกเนี่ยนะครับก็ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีจังหวะอะไรมากมายก็มีจังหวะแรกเลยก็คือ จาก ผู้เล่นของแมนยูนั่นแหละนะครับที่ได้ยิงในมุมแคบนะครับ แล้วก็นาทีที่13เนี่ยเป็นจังหวะที่เตียโก้เนี่ยเข้าไปตัด แต่กรรมการให้ฟาวล์เนี่ยผมก็ข้องใจอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็พอ นาทีที่18เนี่ยประตูก็มานะครับเป็นประตูจากการประสานงานที่สวยมากนะครับเป็นการเล่นบอลที่น้อยจังหวะแบบที่เราคุ้นตานะครับ อย่าลืมว่า แมนยูเนี่ยจัดแนวรับเนี่ยก็คือชุดเต็มของเขาเลยนะครับ และ เป็นวานาดุมนะครับขึ้นบอลจาก หน้าแนวรับของเราแล้วก็ขึ้นบอลไปให้เจ้าบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ก็แต่งบอลแล้วก็ ม้วนหนีแม็กโทมิเน่นะครับ จากนั้นโมเมดซาร่าก็วิ่งตัดเข้าไปลุคชอเนี่ย หยุดเพื่อที่ต้องการที่จะเช็คไลน์ในใจผมอ่านไว้อย่างนั้นนะแต่ลินเดเลิฟเนี่ย ไม่หยุดนะครับพอลินเดเลิฟวิ่งในจังหวะที่โมวิ่งเข้าไปผ่านลุคชอไปแล้วนะครับลุคชอหยุดแต่ลินเดเลิฟเนี่ยขยับตามมันก็เลยเป็นจังหวะที่มันไม่ออฟไซด์ บอลที่ผ่านของเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยน้ำหนักมันพอดีมากๆนะครับทั้งน้ำหนักและทิศทาง โมไปถึงนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็แค่ยกข้าม เฮนเดอร์สันเข้าไปนะครับ ดินเฮนเดอร์สันก็คว้าไม่ถึง กระสุนปัญญาเป็นประตูขึ้นนำเร็วมากนะครับนาทีที่18เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นการประสานงานที่ต้องให้เครดิตเลยว่าเนี่ยนะครับภาพที่เราอยากเห็นมาแล้ว แต่ในนาทีที่26เนี่ยนะครับเราก็มาเสียประตูจากความไม่ละเอียดในการเล่นนะครับ จากเมสันกรีนวูดเนี่ยยิงเข้าไปโดยคนจ่ายนี่แรชฟอร์ดมีเวลาแทบจะ น่าจะ หลายๆวินาทีเลยแหละนะครับที่โอ้โหได้ แตะบอลแต่งบอลรอเงยหน้ามอง จนกระทั่งเห็นเป้าแล้วก็จ่ายเนี่ย ไอ้แบบนี้นะครับคือความอ่อนด้อยของเราที่ไม่เข้าไปชิดนะครับ เป็นการจ่ายในจังหวะที่เราเนี่ยทำชิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ เป็นวานาดุมเนี่ยแตะคืนให้ฟิมิโน่แต่ป็อกบานี่เห็นแล้วก็ตามมา ป็อกบานี่มีความสูงและขายาวนะครับก็แหย่ขาเข้ามาดัก แต่แล้วก็เจ้าบ๊อบบี้เนี่ย ก็พยายามจะเกี่ยวไว้นะครับก็ไปเกี่ยวป็อกบาล้มแต่บอลเนี่ยมันล้นไปถึงวันเดเวกนะครับวันเดเวก เบิ้ลเร็วเลยนะครับ ให้กับแรชฟอร์ดก็เลยมีเวลาเยอะแล้วตรงนั้นของเราเนี่ยมันมีทั้งซาร่าทั้งเทรนต์นะครับไม่มีเข้าไปชิดเลยสักคนนะครับไม่มีใครเข้าไปกดดันเลยทำให้แรชฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสเปิดทิ้งไปที่ว่างนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดเนี่ยก็ วิ่งเข้าไปรับบอลแตะแล้วก็ยิง ถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยก็ดูแล้ว กรีนวูดเนี่ยยิงไม่ได้ดีนักนะแต่ว่าโอเคมันก็ไปเสียบโคนเสาแต่น้ำหนักมันไม่ได้รุนแรงมากนะครับแล้ว ดูจากบอลที่มันผ่านอลิซงเนี่ย ก็เห็นเลยว่าจริงๆเนี่ย ถ้าอลิซงเนี่ยเป็น shot stopper เนี่ยลูกนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะติดเท้านะครับแต่ว่าอลิซงช้าไปนะครับก็เลยเอาไม่อยู่ แล้วก็เราก็ มาพลาดนะครับ ใน จังหวะที่ เริ่มต้นครึ่งหลังนะครับก็คือนาทีที่ 48 เริ่มต้นมาแค่ 2 นาทีเศษๆเท่านั้นเอง ก็เป็นประตูของแรชฟอร์ดลูกนี้เนี่ย เมื่อดูภาพช้าก็ต้องโทษอลิซงอีกนะครับว่าปฏิกิริยาเนี่ย ช้ามากนะครับคือแรชฟอร์ดยิงไม่ได้แรงแต่โอเคหลุดเดียวใช่นะครับ ยิงไม่ได้แรงแล้วก็ถ้าศึกษาวิธีการเล่นของแรชฟอร์ดเนี่ยจะรู้ว่า แรชฟอร์ดก็ยิงแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าอลิซงเนี่ยปฏิกิริยาเนี่ยไม่ทันจริงๆนะครับคนจ่ายก็เป็นกรีนวูดเป็นจังหวะที่กรีนวูดเนี่ยนะครับ ยืนอยู่ในแดนของตัวเองนะครับใกล้ๆเส้นครึ่งสนามแล้วก็แนวรับของเราเนี่ยดันขึ้นสูงเพราะว่าเป็นจังหวะบุกแล้วก็เป็นจังหวะเสียบอลนะครับ ก็โดนเลยทีนี้นะครับ พอ ทางแมนยูเนี่ยได้บอลก็ จ่ายบอลขึ้นมานะครับแล้วก็บอลเนี่ยมาถึงกรีนวูดกรีนวูดก็มีเวลาเยอะอีกนะครับ ก็จ่ายแต่ลูกนี้เนี่ยพอดูจากภาพช้าเนี่ยผมว่าแรชฟอร์ดล้ำหน้านะครับคือพอดันลายสูงเนี่ยเราก็เช็คลายกันดีนะผมว่า แต่ กรรมการไม่มีการยกธง คือ ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยลูกนี้มันจะต้องมี VAR มาดูแล้วผมมั่นใจว่า แรชฟอร์ดเนี่ยล้ำแน่แล้วก็แรชฟอร์ดก็หลุดไปโล่งๆนะครับ แล้วจังหวะที่หลุดเข้าไปเนี่ยนะครับจังหวะยิงเนี่ยยิงไม่ได้ดีจริงๆผมว่ายิงไม่ดีอ่ะยิงน้ำหนักก็ไม่ได้แรงมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่างตัวอลิซงแต่อลิซงก็เซฟไม่ได้อีกครับ แต่แล้วอีก10นาทีต่อมานะครับนาทีที่58เราก็มาตีเสมอได้ ไอ้จังหวะนี้เนี่ย ภาพที่แรกมาดูไม่ทันนะครับจากนั้นก็มาดูจากภาพช้านะครับก็เห็นเลยนะครับว่าเป็นจังหวะเปิดบอลของดีนเฮนเดอร์สันเปิดขึ้นมานะครับก็ขึ้นมาตรงกลางคือผู้เล่นของเราบีบสูงแหละนะครับแล้วฟันเดอร์เบกนะครับก็ วิ่งลงมาเอาบอลประมาณเส้นครึ่งสนามนะครับ แต่ มีผู้เล่นของเรากดดันขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ฟันเดอร์เบกเนี่ยพอถูกกดดันก็พยายามออกบอลเร็วมิลเนอร์เนี่ยอ่านทางได้ก็ตัดบอล ตัดเสร็จก็ฝากขึ้นหน้านะครับฝากให้แวนเดอร์ดุมจากนั้นก็ บอลเนี่ยก็ไหลไปถึงซาร่าแล้วก็ ตัว มิลเนอร์เองเนี่ย ก็เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษคือมีจังหวะหนึ่งที่มิลเนอร์เนี่ยเติมเข้าไปแล้วได้ยิงแล้วแต่ว่าบอลมัน control ไม่ดีพอมันก็ข้ามคานไปเลยนะครับยิงจ่อๆด้วย ไม่ถึง6หลาเลยตรงนั้นแต่ลูกนี้เนี่ยมิลเนอร์เนี่ยวิ่งเข้าไปปั๊บ บอลจากซาร่าจากเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยนะครับก็จ่าย เป้าหมายก็คือตรงนั้นมันมี2คนนะครับก็คือมีมิลเนอร์เติมเข้ามาแล้วก็มีซาร่าก็เคลื่อนที่เข้ามาด้วยเหมือนกัน พอมิลเนอร์เคลื่อนที่เข้าไปปั๊บ ก็ผู้เล่นแนวรับของแมนยูนะครับ ก็เคลื่อนที่มา แต่มิลเนอร์ไม่เล่นบอลนะครับปล่อยบอลไหลผ่านไปถึงซาร่าซาร่าก็ยิงนะครับแล้วก็บอลก็ลอดขา ดีนเฮนเดอร์สันเข้าไปนะครับ แม็กไกวเนี่ย คิดไม่ถึงว่ามิลเนอร์จะเล่นช็อตแบบนี้นะครับคือจริงๆแม็กไกวเนี่ยก็คุมซาร่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขยับตัวไม่ทันนะครับเพราะว่า ตัวที่จะเข้าบอลจังหวะแรกตอนมิลเนอร์เนี่ยถมเข้าไปเป็นลินเดเลิฟนะครับก็คือถ้าตรงนั้นเนี่ยมิลเนอร์ยิงก็ติดนะครับแต่พอมิลเนอร์ข้ามบอลเนี่ย ซาร่าก็เลยมีเวลามีพื้นที่นะครับ ก็เป็นประตูที่2แล้วก็มีโอกาสแฮตทริกของซาร่านะครับ ผมว่ามีโอกาสถึง4หนด้วยซ้ำไปสำหรับซาร่านะครับได้ยิง ไอ้ลูกที่ตอนท้ายที่ยิงเนี่ยนะครับคือตั้งใจจะชิปแหละนะครับแต่ว่ามันแบ็คนะครับมันชึกนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าบอลเนี่ย มันไม่ยกข้ามดีนเฮนเดอร์สันอีกถ้าลูกนั้นนี่ชิปได้อีกเนี่ย ผมว่าดีนเฮนเดอร์สันก็เซฟไม่อยู่นะครับเพราะว่าพยายามทิ้งตัวแล้วก็ทำตัวกว้างๆไว้นะครับแล้วก็ถ้าชิปได้ลูกนั้นข้ามมือแน่นอน แล้วก็ในที่สุดนะครับก็เป็นบรูโน่ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยนะครับก็ มาได้จังหวะ ในลูกฟรีคิก จังหวะที่เจ้า ฟาบินโญ่ของเราเนี่ยนะครับ ชิงจังหวะแล้วก็ไปฟาวคาวานี่ แล้วก็บอลเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสักติดติดกรอบ18หลาแหละนะครับ กรรมการก็ไปชี้จุดไปวางจุดแล้วนะครับแต่บรูโน่ก็ดึงถอยเข้าไปประมาณสัก ฟุตหนึ่งนะครับ เพื่อให้มุมมันเปิดกว้างขึ้น กรรมการก็ไม่ท้วงผู้เล่นของเราก็อ่อนประสบการณ์ไม่ท้วงนะครับบรูโน่ก็ยิงเข้าไป สุดปัญญานะครับเพราะว่าการสั่งกำแพงผมว่าอาริซงสั่งกำแพงไม่ดีนะครับคือตรงนั้นเนี่ยสั่งกำแพงกันถูกแล้วแต่ว่าตัวที่จะไปยืนดักเนี่ยมันเป็นเตียโก้ซึ่งเป็นผู้เล่นที่สูงไม่ถึง170นะครับ บอลข้ามหัวเตียโก้นิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็เข้าเสาไกลสุดปัญญาอาริซงนะครับเพราะว่าถ้าอาริซงเนี่ยจะให้ผู้เล่นจัดกำแพงแบบนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยต้องยืนใกล้เสามากกว่านี้การยืนตำแหน่งของอาริซงผิดพลาดทั้งเกมเลยนะครับ เอาเป็นว่ามาให้คะแนนไปเลยดีกว่าอาริซงเนี่ยนะครับ ผมให้ไปถึง6อ่ะนะครับให้สัก5ผมว่าควรจะให้สัก5แหละนะครับก็มีจังหวะจ่ายเฟือกให้ฟาบินโญ่ด้วย ในทั้ง3ลูกเนี่ยผมมองว่าแมนยูไม่ได้ยิงดีมากมายนะครับ คือบอลเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากมายแล้วก็ ตำแหน่งการยืนอะไรต่างๆเนี่ยมันถึงทุกลูกเลยนะทั้ง3ลูกแหละนะครับมีไอ้ลูกสุดท้ายแหละจัดกำแพงไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยถ้านักเตะที่คะแนนน้อยๆ1คนละผมให้อาริซงละนะครับผมไปให้ไปประมาณสัก 5.5 แล้วกันนะครับไม่ถึง6นะครับ ลิสวิลเลียม นี่คือจุดอ่อนเลยก็คือจุดอ่อนเรื่องประสบการณ์ข้อ1และ2ก็คือเรื่องความเร็วเห็นชัดเลยว่าลิสวิลเลียมมีปัญหาเรื่องความเร็วชัดเจนมากนะครับ แล้ว บางครั้งนี่ก็พยายามที่จะชิงจังหวะออกตัวก่อนแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วจังหวะเข้าบอลเนี่ยนะครับ เห็นชัดเลยว่าจังหวะเข้าบอลเนี่ยหลวมมากนะครับ ประสบการณ์เนี่ยน้อยนะครับเข้าบอลไม่ได้แม่นยำพอนะครับ มีดีก็คือส่วนสูงนะครับแล้วก็ การเล่นลูกโหม่งก็พอได้นะครับ แต่คือเป็นบ่อที่ทะลุทะลวงทำให้ภาระมันโหลดไปที่ฟาบินโญ่นะครับ ทั้ง3ลูกเนี่ยนะครับ โอเคแล้วว่าลิซิเลียมเนี่ยไม่ได้มาฟาว คาวานี่แต่ ลิซิเลียมเนี่ย ก็ทำให้ฟาบินโญ่เนี่ยไม่สามารถโฟกัสหน้าที่ตัวเองได้ดีพอนะครับ ผมให้ 5 แล้วกันนะครับลิซิเลียม แต่ว่าก็คาดหวังไว้อยู่แล้วแหละครับว่าบ่อมันก็เลยเป็นลิซิเลียมนี่แหละนะครับ เจ้าร็อบโบเกมนี้ผมไม่ประทับใจนะ ถ้าดูเนี่ยผมว่าเทรนต์เล่นดีกว่านะครับ แต่ก็ ในหน้าที่ในเกมรับเนี่ยไอ้ลูกที่เมสันกรีนวูดเนี่ย หลุดไปเนี่ยก็ถือว่า ส่วนหนึ่งก็ต้องโทษเจ้าร็อบโบนะว่าเสียสมาธินะครับก็คือไม่จ้องปกติเจ้าร็อบโบจะมีสมาธิมากกว่านี้แล้วก็ดู active กว่านี้นะครับแต่เกมนี้เนี่ยดูทั้งเรื่องความ active เรื่องปฏิกิริยาต่างๆเนี่ย drop ลงไปนะครับผมให้ไป6แล้วกันนะครับ เทรนต์ เล่น ด้วยจังหวะการเล่นหลายๆอย่างเนี่ยผมชอบ ผมประทับใจ นี่คือเทรนต์แบบที่ผมอยากเห็นอย่างน้อยๆแม้ว่าไม่มี assist อะไรเนี่ยว่าแต่ดูปฏิกิริยาดูภาษากายดูจังหวะการเล่นต่างๆเนี่ย ผมว่าโอเคแล้วนะครับความมุ่งมั่น ความดุดันมีอยู่ในระดับที่พอสมควรเลย ไอ้ลูกที่ แรชฟอร์ดเนี่ยหลุดไปหรือลูกที่แรชฟอร์ดเนี่ยมีเวลาเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีคือผู้เล่นของเรานี่ยังขาดเรื่องความละเอียดตรงนี้แหละตรงนั้นนี่มีทั้งโมทั้งเทรนต์นะครับ ให้แรชฟอร์ดเนี่ยมีเวลาเงยหน้ามองแล้วก็จ่ายนะครับลูกนั้นก็เป็นลูก assist ไป เทรนต์ผมให้ไป6แล้วกันนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมชอบกว่าร็อบโบด้วยนะ มาในแดนกลางเนี่ยมิลเนอร์เนี่ย ก็ดูจะล้นๆไปหน่อยแต่ผมภาพรวมเนี่ยผมชอบเลยนะครับมิลเนอร์เนี่ย มีส่วนเลยนะครับที่ทำให้ซาร่า ทำประตูได้แล้วก็มีจังหวะสอดเข้าไปยิงที่สวยนะนะครับแต่ว่าการ control สมดุลร่างกายไม่ดีพอนะครับทำให้บอลมัน burst ข้ามคานไป แต่ว่าไอ้ลูกที่ข้ามให้ซาร่ายิงได้เนี่ยสวยมากก็คือตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ตัดบอล ทุกจังหวะเนี่ยมีส่วนมากนะครับ นอกจากการเข้าบอลที่ดูโฉงฉางนะครับภาพรวมผมพอใจนะครับมิลเนอร์เนี่ยผมให้ไป 6.5 นะครับ ไวนาดุมนี่ก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าผมชอบเลยนะครับในแดนกลางเนี่ยโอเคเลยนะครับโอเคว่าผู้เล่นในแดนกลางเนี่ยรูปร่างใกล้เคียงกันมากทั้ง3คนนะครับแต่ว่า ในการเบียดในการเก็บบอลในการแย่งบอลชิงจังหวะกับผู้เล่นสูง190จากผู้เล่นสูงประมาณสัก170เนี่ย สู้ได้นะครับ บทบี้กับแม็กโทมิเน่ทักป็อกบาเนี่ยสู้ได้เลยนะครับ วานเดอร์ดูมเนี่ยผมให้ระหว่าง6ถึง 6.5 แต่ไม่ถึง 6.5 นะครับก็หย่อนกว่ามิลเนอร์หน่อยหนึ่งจริงๆมิลเนอร์เนี่ยถ้าไม่มีส่วนในการตั้งแต่เริ่มต้นเป็นที่มาของประตูของโมลูกที่2นะผมอาจจะให้มิลเนอร์เนี่ยน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่าไวนาดูมเนี่ยก็ได้6ขยับขึ้นมาใกล้ๆ 6.5 นะครับแต่ไม่ถึง 6.5 ดี เตียโก้คันดาร่านี่คือโหคลาสชอบมากคือ การอ่านจังหวะเนี่ย คือเหมือนอ่านใจคู่ต่อสู้ได้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะเล่นยังไงนะครับก็คือชิงจังหวะทั้งชิงจังหวะตัดจังหวะในจังหวะที่แรชฟอร์ดนี่ทะลุเข้าไปนะครับก็วิ่งขวางทางระหว่างคนกับบอล นะครับแต่ว่าไม่ได้ขวางแบบ จนกระทั่งมันฟาวนะ แล้วก็จังหวะที่คู่ต่อสู้พอได้บอลปั๊บ เตียโก้พุ่งมาปั๊บกวาดจิ้มบอล สกัดบอลแบบนี้เนี่ย ผมว่าต้องมี4ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็บอลที่เปิดของเตียโก้เนี่ย มีข้อผิดพลาดน้อยมากมีจังหวะเดียวที่พลาดนะครับก็คือจังหวะที่มั่นใจตัวเองจนเกินไปแล้วก็โดนบีบ2แล้วก็เป็นคาวานี่เนี่ยวิ่งเข้ามาจิ้มบอลได้ลูกนั้นเกือบเสียหายนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่หน้าแนวรับแล้วนะครับภาพรวมเนี่ยผมชอบเตียโก้มากที่สุดในเกมนี้ ถ้าในแดนกลางเนี่ยผมให้ไป7เลยนะครับสำหรับเตียโก้นะครับ เจ้าบ๊อบบี้นะครับบ๊อบบี้ดุดันมากนะครับแล้วก็จังหวะที่เข้าไป counter press เป็นที่มาของการสร้างจังหวะสร้าง play สวยๆหลายหนนะครับเอา work rate ดีความดุดันมีนะครับนี่คือเจ้าบ๊อบบี้ในเวอร์ชั่นที่ถูกยกย่องมาว่า เป็น ผู้เล่นที่เข้า tackle แล้วเข้าไปตัดบอลแย่งบอลเนี่ย ได้มากกว่านักเตะแนวรับนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ assist 2ลูกเลยนะครับ ผมให้ไปเกือบ8นะครับ 7.5 แก่ๆเลยนะครับ โมเนี่ยเกมนี้มีโอกาสเยอะมากแล้วก็สามารถเปลี่ยนผลออกมาให้เป็นประตู นี่คือโมในเวอร์ชั่นในซีซั่นแรกเลยนะครับคือพอถึงบอลปุ๊บ ยิงด้วยการเล่นทางนะครับไม่ได้เน้นยิงแรงไม่ได้แต่งบอลเยอะครับ แต่ บอลที่มันยิงด้วยเท้าไม่ถนัดเนี่ยมัน control ไม่ได้คือทั้งลูกแรกมันได้ยกข้ามนะครับไอ้ลูกที่ยิงพลาดทั้งสองลูกนี้ ผมว่าตัวโมเองเนี่ยนะครับตั้งใจจะยิงในรูปแบบที่มันแตกต่างแต่ว่าบอลเนี่ย มันเข้าเท้าไม่ถนัดแต่ไอ้ลูกที่เข้าเท้าถนัดแล้วก็ยิงหลุดออกไปเลยก็มีนะครับแต่ก็ยังยิงได้สองลูกนะครับผมให้ไป8แล้วกันนะครับ เคอร์ติสโจนเนี่ย เล่นบอลรุงรังมากนะครับ คือบอลมันควรจะจ่ายแล้วนะครับ วิ่งทำทางนี่สวยแล้วถ้าทิ่มบอลเร็วๆเนี่ยถ้าคิดเร็วนะครับเหมือน เฮนโดเหมือนเตียโก้นะครับ เพื่อนหลุดไปสบายแล้วนะครับโหวิ่งทำทางสวยๆมีหลาย play เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละ นี่คือเคอร์ติสโจนนะครับน่ารำคาญเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ได้มีผิดพลาด แล้วจนกระทั่งถึงตายแต่ว่า มันทำลายจังหวะได้เปรียบนะครับถ้า คิดก็ต้องบอกว่าเนี่ยตัวทำลายจังหวะของทีมในจังหวะเกมรุกเนี่ยก็คือเคอร์ติสโจนนี่แหละนะครับผมให้ไป 5.5 นะครับ บิ๊กชักลงมาเนี่ยก็พยายามนะครับพยายามสวิตช์บอลแต่ว่าแมนยูตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เน้นรับและครับก็ยากที่ทำอะไรที่มันทำให้เกิดมรรคผลได้นะครับ มาเน่ ลงไปก็มุ่งมั่นดีอยู่แต่ว่าก็อีกนั่นแหละนะครับมาเน่เนี่ยถ้าเทียบกับฟีมิโน่กับซาร่าเนี่ยนะครับ ผมว่ายังไม่ได้นะครับคือ พยายามเล่นนะครับแต่ว่าก็ยังเล่นแบบอะไรที่มันเห็นอยู่ว่าในช่วงที่หลังๆมาเนี่ยมาเน่เล่นแบบไหนก็ยังเล่นแบบนั้นอยู่ไม่ประทับใจนะครับผมให้ไป6แล้วกัน โอริกี้ก็พยายามนะครับแต่ว่าโอริกี้เนี่ยเป็นนักเตะร่างใหญ่ที่ไม่มีความดุดันนี่คือข้อเสียนะครับ ก็พยายามเล่นแต่ว่าก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรมากมายแล้วก็มีเวลาน้อยด้วยนะครับ ผมให้ไปสัก ให้ไป6แล้วกันนะครับมานี่ก็ให้6แล้วกันนะครับ โอเคแม้ว่าเกมนี้นะครับ จะแพ้แล้วตกรอบผมอยากให้ตกรอบอยู่แล้วนะครับเพราะจะได้ รักษาสภาพร่างกายเพราะผู้เล่น ที่จะคาดหวังได้เนี่ยนะครับมันยังอยู่ข้างสนามไม่พร้อมนะครับ ต้องพยายามบริหารจัดการตรงนี้เพราะฉะนั้นจะมาโลภมากหวังว่า จะเอาชนะในแดงเดือดนี้แล้วก็เข้าไปเกิดภาระในอีกเกมต่อไปมันก็จะมีโปรแกรมเข้ามาแทรกอีกช่วงนี้เตะทีนักเตะก็เจ็บเยอะนะครับทำใจ ผมพอใจที่ตกรอบนะครับ แล้วก็พอใจในปฏิกิริยาของนักเตะหลายๆคนทั้งเจ้าบ๊อบบี้ทั้งโมนะครับเทรนต์ผมก็โอเค ส่วนเตียโก้เนี่ยเห็นแล้วนะครับว่านี่คือนักเตะที่คาดหวังได้นะครับภาพรวมโอเคแล้วนะครับสวัสดีครับ